เห็นสนับเหรอได้แล้ว
เกเรเหรอเดี๋ยวนี้
โดนแล้วโดนแล้วพี่บุญเรือง
เป็นอะไรเป็นอะไรบอก
ได้สนับ
บอกให้พี่ดิเป็นอะไรช่วงนี้
ก็บอกไปที่มึงรู้สึกอ่ะบ่อยบางไปบางมันจะเข้าใจทุกคนก็เข้าใจกันหมดก็
ไม่ใช่
บอกไป
คือวันนี้มันมีคนบอกว่าพี่บุญเรืองเขาเป็นอะไรไม่รู้ไล่แทงคน
เด็กช่างบอกกู
แล้ว มาโพสทวิตเตอร์ว่าแบบขอโทษครับ
ไม่บางคือมันคุยกับแบบนี้ มันบอกกูว่าตอนเนี้ยมันไม่รู้ตัวเองว่ามันเป็นอะไรอารมณ์มันแปรปรวนบ่อยมาก อยู่ดีมันก็ด่าตัวเอง นั่งคุยกับตัวเองแล้วก็ด่าตัวเอง
ดูในทวิตเตอร์ดิบังเพื่อน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่เฉินน่ารัก
ไปรุ่นชุดนอน
ไม่
สนุกแล้วสิเหรอ
คุยเรื่องบุญเรืองอยู่คุยเรื่องบุญเรืองอยู่
ปาร์ตี้ชุดนอนเหรอ
เรื่องบุญเรืองบุญเรืองว่าไงบุญเรืองตอนนี้บอกพี่ดิเป็นอะไรน้อง
ไม่ ผมก็ไม่ได้ ตอนนั้นผมก็รู้สึกหงุดหงิดอะอยากอยู่คนเดียวแล้วคราวนี้มันก็มาทักเรื่อยๆผมก็เลยแทงมันซะ
คือตอนนั้นมึงอยากอยู่คนเดียวถูกไหมมันมีพวกมาพูดจอแจ๊กับมึง
ใช่ครับ
นี่อันนี้คือทุกคนที่มึงแทงนี่คือมาจอแจ๊มึงหมดเลยเหรอหรือว่าไงใช่ไหม
ไอ้บังดูอีกบัง
ใครจอแจ๊มึงวะ
ด้วยแล้วก็ไอ้นี่ด้วยพี่แบบ
ไอ้เหี้ยเปะมึงไม่เลิกใช่ไหม
คุณกินส่วนตัวด้วยใช่ไหม
แต่ไม่ว่ามึงจะรู้สึกยังไงอ่ะการทำร้ายคนอื่นไม่ใช่ทางออกเลย
มันก็เลยเลือกที่จะทำร้ายตัวเอง
พี่บิลลี่
ไม่พอ
มึงเท่วะไอ้สัตว์เท่วะ
พอเสร็จไม่พอมันทำร้ายเสร็จแล้วมันก็รู้สึกผิดไงว่ามันทำร้ายผิดมันก็เลยโพสต์ทวิตไงมันก็เลยใช่มันก็เลยด่าตัวเองด้วย
ทำร้ายตัวเองด้วย
ใช่แล้วก็ด่าตัวเองด้วย
บางที
ช่วยดูน้องมาหน่อยดิ
บางที
เต็มเลย
มันทำได้
ให้คำแนะนำเด็กนอกอ่ะ
บางทีมันต้องทำมันไม่ไหวอ่ะถูกปะล่ะ
บางที
มันทำร้ายตัวเองนะ
กูก็เป็น
มันก็บางอ๋อเป็นเหรอ
เป็นทุกคนเลย
กันหรือเปล่า
ไม่แต่มันก็บางคนมันก็ทำเป็นจริงแหละมันก็ถูก
พี่บุญเรืองเขาเป็นอะไรอ่ะ
แต่ทำถ้าเป็นเรื่องแต่บางมึงทำเป็นว่ามึงอย่าขอโทษ
ไอ้บางพูดกัน
เพราะถ้าลงมือทำไปแล้วนะ
ถูก
ที่บุญเรืองเป็นตอนนี้คืออารมณ์มันแปรปรวนคือมันก็ว่าอยู่ดีมันก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยู่ดีอารมณ์แบบเปลี่ยนไวทั้งที่แบบว่าแบบกำลังเฮฮาอยู่เงี้ยอยู่ดีก็รู้สึกว่าไม่อยากพูดกับใครไม่อยากคุยกับใคร แล้วอยู่ดีก็รู้สึกว่าแบบอยากทำร้ายตัวเอง
ให้ก็แค่ย่อ
ไบโพล่า
จริงๆคนมีผู้หญิงไว้เยอะนะเวลาไปลงก็ลงกับลงทำร้าย
พอมันมีผู้หญิงใช่ไหมมันก็บอกว่าพอมันทำเขาเสียใจมันก็มาคิดมากว่าแบบเฮ้ยเป็นเพราะตัวมันเองหรือเปล่าไปทำให้เขาทำ
คือถ้าสมมติ
ไม่น่าทำให้เขาเสียความรู้สึก
แล้วรู้สึกผิดเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ใช่ผู้ชาย
เฮ้ยไอ้โจ๊ก
ถูก
ไม่ใช่ลูกผู้ชายเต็มตัว
ถ้ามึงคิดอย่างนั้นน่ะแล้วมึงต้องวนกลับไปคิดว่าตอนแรกที่มึงเริ่มที่จะคุยกับมึงต้องการอะไรจาก
เพราะอะไรใช่ไหมถูก
ถูก
คืออะไรแก้เหงาว่างเจ้าชู้
แต่
มีเมียหรือว่าเงียน
เอ้ยอันนี้คือข้อสุดท้าย
ไม่มันถูกไหมมันต้องมี
มันต้องเลือกเอา
มันต้องแยกแยะ
แต่ทุกอย่างที่ทำไปแล้วอ่ะแต่ที่ทำไปแล้วก็อยากไปขอโทษเว้ยมึงต้องตรวจสอบไปที มึงเชื่อกูเหอะ
ใช่คือมึงเชื่อพี่ว่ามึงปล่อยให้เขาสงสัยถ้ามึงไปแทงเขาแล้วอย่าไปขอโทษ คนที่โดนแทงเขาจะคิดว่าเป็นที่ระบายอารมณ์เว้ย
ได้พี่แต่ผมแทงใหม่
ฮะ
ไอ้สัตว์
เขาไม่อยากแบบไหนวะ
อ๋อ ไอสัตว์มึกเดี๋ยวผมไม่แทง
เหมือนมึงเข้าใจแต่มึงก็ไม่เข้าใจ
มึงเข้าใจผิดเพื่อน สาไปนิดหน่อย
ก็ต่อไปก็ไม่ต้องขอโทษไง
อ๋อถ้าแทงใหม่ก็ไม่ต้องขอโทษแล้ว
ที่บังก็ได้ ถ้าโกรธใคร
ใช่ไม่เอาแล้วลงกับพวกเราได้คนในแก๊งอะ คนในแก๊งได้เว้ยคนในแก๊งมัน คนในแก๊งยอมรับทุกอย่างอยู่แล้ว ถ้าตรงนี้ลำบากอ่ะ ก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม ก็ไม่ได้อะไรดี เราได้เราแท็กเขาแล้วด้วย
มึงให้คำแนะนำน้องมันหน่อย น้องมันไม่โอเคช่วงนี้มันอารมณ์แปรปรวนหลงไงหลงมึงอ่ะเอาดิคนที่เคยแทงคนอื่นมาก่อนอ่ะ
พี่รัก
เออเอาดิหลง หลงเอาดิแนะนำน้องหน่อยดิ
พอมา
หลงแนะนำน้องมาหน่อยดิว่าอารมณ์แปรปรวนต้องทำไงจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงควรทำยังไงบอกเลยบอกน้องหน่อยดิ มึงหลับปะเนี่ยไอ้เหี้ยหน้าลิงไอ้สัตว์
บังใส่ถุงมือขาวตั้งแต่ตอนไหนฮะ
ไม่หลับครับพี่ไม่หลับ
ไม่ใช่มึง
พี่กะพี่ใส่เพิ่งใส่วันนี้เอง
ไอ้เหี้ยเรียกกู
เพราะว่าอยากเป็นนักฆ่ามือสะอาดอะเวลาเลือดเลือดมันจะได้เห็นชัด
เบียร์เด้าเหรอเบียร์เด้า
ๆใส่ไม่ใส่แค่รอบชิงไงถอดแล้วจบงานนี้ก็ถอด
ใช่จะได้มองเห็นเลือดชัด
แต่ถ้าผมว่ามันขาวกว่านี้แม่งสวยนะ
มันทำไม่ได้เพื่อนมันเป็นอาร์มไง
บังเห็น
มันปรับอาร์มไม่ได้
เพื่อนบังเห็น
อาร์มแล้วถ้ามันอาร์มแล้วมันจะบั๊กหมดเลย
พี่เปรมมาจี้พี่อ่ะดูดิ
ผมบอกให้เฮียเฉินมันแทงเฮียเปรมแน่ผมพูดตรงเฮีย
ดู
ไม่เอาแน่
จี้ไม่หยุดเลยอ่ะ
บุญเรืองมึงต้องไปหาหมอด้วยมันอยู่ในสภาวะเสี่ยงด้วย
ไม่มันก็ไม่ถึงร้ายแรงขนาดนั้นมันก็ไปพูดอย่างนั้นเกินไป
เออเราไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่เสี่ยงเอดอ่ะไปหาหมอ ต้องไปเช็ค
นี่เขามายังอะ
เอาแล้วใครเด้งออกเมืองไป
ไม่รู้ถือกล้องโทรศัพท์ด้วยเมื่อกี้ให้ถือกล้อง
นี่รอบนี้ลงไปเล่นนะข้างหน้ากันหลาเลยไหมเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีสงมีต่ำเนี่ยเอาแม่งเล่นดีกว่า
ได้เอาดิไปดิไป
ไปไปไปหน้ากระหลับไปเก็บรถป่ะ
เอารถมาลงมาด้วยดิเอารถมาลง
เออนี่รถเขาดีกว่าอ๋อ
ลงมาด้วยเอารถมาลงมาด้วยจอด
อ๋อรถเขา
ข้างในเลยกระดาษเราอะ
เออแล้วเหมือนรถผมเลย
เอาไป
ไอ้เหี้ยคิดว่ารถเรา
อะไรวะน่ะ
โอ้ชมสูงแค่นี้ยังตกอีก คำตัวดูดิเฮียแม่งตกอีกแล้วโอ้โหมา
ไม่เจ็บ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 
ดูดิ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
แม่งตกอีกรอบแม่งทำตัว
โจ๊กทำไมไม่เข้าใจเรียนเสียง
ไม่เจ็บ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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
สีแดงสีแดงเพื่อนสีแดง
กูคิดว่าเมื่อกี้เอาแล้วไอ้เหี้ยเอากูแล้ว
โอ้รถแม่งโคตรเยอะเลยพี่เกีย
อย่ามง อย่าตกอย่างนั้นอีกนะ
เฮ้ยไปต่อยของพี่เปล่า
ไม่รู้ว่าเห็นใครบอกสไลด์มาเลือดไม่ลด
อย่าเพิ่งเลือดอย่าเพิ่งเลือดอย่าเพิ่งเลือด
กูก็สไลด์ซะ
อย่าตกนั้นอีก
ไม่เจ็บไม่เจ็บสองหมัดเอง
ความสูงมันต้องให้ชินหรือวะ
เอากุหลาบทำยังไงเนี่ย
ใช่ป่ะบัง
เอากุ
ฮะ
เอ้ยกระดาษไว
แค่นี้ยังตกกันได้ไงเนาะถูกปะ
ไม่อย่าเพิ่งเพื่อน
แค่นี้ยังตกกันเลยดูดิ
ตลาดแดงพี่
ได้
ไอ้ขึ้นรถ 120 โลไปลงกระดาษกลาง
ทำตัว
โจ๊กกด
เออผมว่า
เออถูก
ยืนกระดาษเขาเลยเขา
ความสูงแค่นี้
แม่งรัวๆไปเลย
ไปยืนป้ายเขาเลยไปยืนป้ายเขาเลย
ยืนป้ายเขาเลย
หวังว่าเขาจะไม่ชนรถเรานะ
ไม่มึงก็ลงก่อนดิลงเลยเจอรถเขาปุ๊บลงเลยนะไม่ต้องไปฝืนชนไม่เฮียอะไรเลยนะลงอย่างเดียวนะ เจอมึงเจอไกลมึงจอดแล้วลงเลย อย่าปล่อยให้เขาชนรถไป
แต่เหมือนข้างหลังจะเต็ม
เฮ้ยอย่าเต้นนะไม่ต้องเต้นก็ได้นะไม่ต้องเต้นมันเกี่ยวกับอาวุธนะไม่ต้องเต้นยืนดินิ่งพอ ไป
มาก็ได้
มันลำบากไหมถ้าเราจะเบิกรถไปอีกสักคันนึงอะ
ไม่เป็นไรไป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 
เราจะทิ้งรถอยู่แล้ว
ช้าๆนะช้าๆนะ
รถแห่รถแห่
ไปไปช้า
พี่มืดเดี๋ยวควักอาวุธด้วยนะพี่มันเก็บอาวุธนะ
ๆเต้นก็ได้เต้นก็ได้
ค่อยๆนะกูไม่เต้นค่อยๆนะ
ชมหล่น
เรียบร้อย
ไม่หล่นเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นบนหลังคาเลย
บนหลังคาดิ
ได้อยู่ได้อยู่ตรงนั้นได้อยู่ ชม
ปากดีคนดู
เดินหน้าเดินหน้ามึงเดินหน้ามึงเดินหน้าเรื่อย
เต้นก็ได้แล้วค่อยกด
ยืนเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไร
เต้นก็ได้เต้นก็ได้
ก็เนี่ยพอผมเล่นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ขาดเห็นปะ
เราแม่งใช้โคตรคุ้มเลยว่ะไฟนี้120
เรียบร้อยเขาขับพุ่งมาปุ้งโยนปุ้งเลยหมด
คนละครึ่งหลอด
กูกระเด็นเลยใครกระเด็นหล่นลงไปล่างสะพานตายกูบอกให้ฮาเลย เหงายาว
ถ้าเราจะเจอเขา
ๆต้องมาเบิก
นั่นไงยืนอยู่
เดี๋ยวจอดแดงนี้แหละ มันต้องมาเบิกมันต้องมาเอาของอยู่แล้วจะไปไหนได้
นี้ไปเลย
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปถ่ายรูป
จอดแดงนี้แหละ
เดี๋ยวเซฟพี่ให้
เฮ้ยนี่มันสูตรรถเหรอวะยามาฮ่า
เดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อ
ป้ายเลี้ยงขับออกไปไหน
นี่ยืนบนรถดิยืนบนรถดิยืนบนรถดิยืนบนรถเลย
ยืนบนรถ
ชัดเลย ยืนบนรถถ่ายพอดีเป๊ะเลย
พี่เหมือนเจอวะ
เราต้องแข่งมาหรือยังเถอะ
เอาแล้วอ่ะพี่
อยู่เต็มเลยเต็มเลยใช่
เฮ้ยมันเยอะมันเยอะไปอะมันเยอะไป
ไอ้โจ๊กเล่นโจ๊กโชว์ไอ้โจ๊กโชว์
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
อยากดูสนับใช่ไหม เฮ้ยตำรวจมา ตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมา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 หนีก่อนตำรวจมาตำรวจมาหนีหนีหนีก่อนตำรวจมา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 หนีก่อนตำรวจมาหนีก่อนตำรวจมาหนีก่อนตำรวจหนีมาตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมาครับทุกคนตำรวจมาตำรวจมาทุกคน
เอาอีกแล้วตีผมอีกแล้วเพื่อนตีผมอีกแล้ว
ตำรวจมา เฮ้ยไอ้จ๊อบหลัง ไอ้หนุ่มหยุดไอ้หนุ่มหยุดหยุดพี่บอกให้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 หยุดไอ้หนุ่มพี่บอกให้หยุด โอเค ทางขวา ฆ่ามัน ฆ่ามันเออ ไอ้โจ๊กไปแล้วไอ้โจ๊ก เบิกรถเดี๋ยวพี่เบิกรถไปเบิกพี่เบิกรถเดี๋ยวพี่เบิกรถเลย ไอ้โจ๊กอีกคนนึงไอ้โจ๊กมึงช่วยเพื่อนเร็ว
เล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อย
คุยรถแล้วบอกแล้วละเฮียบอกแล้วละ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว
โอ้ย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 ไอ้โจ๊กกูไม่ขึ้นรถโอ้ยใครเกือบตาย เจ็บแม่งโยก
ขึ้นไปปังขึ้นไปเลยปังขึ้นไปเลย
แป๊บนึงโจ๊กโจ๊กวิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนโจ๊กมึงลงโจ๊กลงโจ๊กโจ๊กลงโจ๊กโจ๊กมึงลงโจ๊ก วิ่งไปช่วยเพื่อนโจ๊ก บังขึ้นรถบัง
ไปไปไป
บังวนนะวนนะวงบังลงบังลงบังวนลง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 ผมจะไปช่วยเพื่อนต่อลงได้เปล่า โอเค
ลงไปหนึ่งพลาดยังเซอยู่เลย
ไอ้หลงขึ้นรถไอ้หลงครับโอเค ฮัลโหลครับโทษครับ โทษครับโทษครับขึ้นมาขึ้นรถ
เออเรียบร้อยจบ
เฮียเดี๋ยวเปลี่ยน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 เฮียลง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 
สับไปนี่
ลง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  วนวน วนวน
กูก็ชอบเลย
มันปล่อยไม่ได้แล้วว่ะ มันไม่ปลดแล้วว่ะ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
จับผมดิผมไม่ได้
เอาไม่โดนล็อกมือจับได้ไงอ่ะเฮ้ยตำรวจ ปล่อยปล่อย ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ดูดิผมไม่ได้โดนโกงกันเนี่ย
โดนเนี่ยดูเดียว
ปล่อยเลย
ตำรวจ manage งานกันดีๆครับ manage งานกันดี
ตำรวจจะไม่ได้โดนล็อกมือเนี่ยดูดิดูดิเนี่ยดูดิ
เออคุณตำรวจไม่โดนล็อกมือนี่ตำรวจไม่โดนล็อกมือนี่ จบเรียบร้อยไปหนึ่ง เออเอ้ยไม่เฮียเฮียเฮียไปเข้าคุกเถอะ ไม่เฮียไม่ไปขอโทษตำรวจหลบหน่อย
ไปเดี๋ยวไปรับพี่ที่คุกได้ไป
เฮียเฮียเฮียเฉินครับเฮียเฉินพอคุยเฉยคุยเฉยไม่ได้ช่วยแล้วเฮียแท็กตองอยู่ที่เฮียถูกไหม
อยู่บนเลยอยู่บนเลย
โอเคไปเข้าคุกไปไปเข้าคุกไปเออไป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 
จับเจลคุกสัก2 ชั่วโมงครับคุณตำรวจ
เออไปจับนานๆเลยจับนานๆเลย จับนานๆเลยจับนานๆเลย
3 ชั่วโมงเลย
เออจับ
ตำรวจ3 ชั่วโมง
จับสัก3 วันน่ะ จับสัก3 วันน่ะไปเลยเข้าคุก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 ไปเลยนั้น
อ้าวไม่เฉียนเรื่องรถเฉียนเลย
เรื่องรถได้ไงอ่ะ
เอ้ย
เฮียเรื่องรถได้ไงอ่ะ
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
อ่ะปลดแล้วนะ
เฮียเฮีย
อ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจริงไอ้สัส
ก็บอกแล้วว่าพวกเรามีปืนไม่ยิงลงรถ เราก็ไม่ทำร้ายตำรวจซะหน่อยเราทำร้ายตรงไหน อ่ะลงมา
ไอ้เหี้ยกูรอดเว้ย
ไป
สุดยอดน้องสุดยอด
ไปไปไปพวกเราเข้ามาข้างใน ขึ้นรถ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 ไปขึ้นรถไป
ไปไป
ไอ้โจ๊กเมื่อกี้พี่ดมแก๊สเกือบตาย
ตายอ่ะนี่ต้องนอนโรงพยาบาลอีกแล้ว
ไอ้ตอนเบิกรถอะ เออแต่เหมือนไม่มันไม่มีกฎครับไม่ได้มีกฎไม่มีตำรวจ
ชนได้หมดเลย
ก็บอกแล้วเอามาเล่น
ก็ชนได้
ไป
ต้องลงรถต้องลงรถวิธีเดียว
ห้ามชนจักรยาน
อ๋อมันชนจักรยานผมด้วยอ่ะ
มันชนได้
รถซี่
ชนได้ไหม
ไอ้เหี้ยมึงแทนที่มึงจะถีบกูลงมาไอ้สัตว์เออค่อยต่อยกู มึงก็ลงมาดิ